สวัสดีครับ ชื่ออภิชัยลุ่งโพทองนะครับ สถานประกอบการริสาชาโค เราได้นำถ่านกัมมันต์กระบอกนะครับ เข้าร่วมพัฒนากับศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคเจ็ดนะครับ ตัวนี้ เราก็ทำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ โดยเป้าหมายก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่แก้ปัญหาให้ผู้สูงอายุนะครับ เราก็จะทำเป็นหิน หินกัมมันต์นะครับ หินกัมมันต์นี่ก็คือ จะใช้หินธรรมชาติ แล้วก็มาหลอมเคลือบด้วยถ่านกัมมันต์กระบอกนะครับ โดยเข้าร่วมโครงการนี้เราก็ได้ พัฒนาตัวบรรจุภัณฑ์ด้วยอ่าเดี๋ยวจะขอแนะนำตัวหินกัมมันต์นะครับ ที่เราพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ตัวนี้ครับผมประโยชน์เขา ช่วย แก้อาการนิ้วล็อกนะครับ เพราะว่าถ่านกัมมันต์ที่เคลือบเนี่ยช่วยปลดปล่อยประจุลบ นะครับ ก็จะช่วยแก้นิ้วล็อกมือชา โดย เราขายโปรโตเอ ทดลองขายเบื้องต้นเนี่ยเราจะขายก้อนนี้อยู่ที่ห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาท พอหลังจากมีการพัฒนาปุ๊บเราทำบรรจุภัณฑ์แล้วก็ทำฉลากที่น่าเชื่อถือ ก็จะตั้งราคาไว้ที่สองร้อยแปดสิบแปดบาทครับผมช่องทางการขาย หลักๆจะเป็นใน TikTok ครับ โดยเราจะเก็บคลิปที่ ลงในพื้นที่ครับออกบูธหรือว่าลงในชุมชนหาข้อมูลให้ผู้สูงอายุใช้ แล้วก็นำคลิป เป็นตัวปิดการขายในแอป TikTok ครับผม ซึ่งหลังจากเราพัฒนาจากโครงการนี้แล้ว มีบรรจุภัณฑ์มีเนี่ยเราก็จะขยายตลาดไปที่ Shopee ครับผม จะได้เพิ่มยอดขาย ขายได้ดีครับ เพราะว่ากลุ่มเป้าหมาย ก็จะเป็นผู้สูงอายุ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เพราะนั้นตลาดตัวนี้จะโตขึ้นเรื่อยๆครับผมก็ทั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคเจ็ดนะครับ ที่มีโครงการดีๆเข้ามาพัฒนา ทำให้ เกิดความยั่งยืน กับชุมชน เพราะว่าเราจะเน้นใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นมาแก้ปัญหาที่มีอยู่ในชุมชนครับผม ขอบคุณอีกครั้งสำหรับศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคเจ็ดนะครับ ขอให้มีโครงการดีๆอย่างนี้อีกนะครับ